High Priestess ในไพ่ยิปซีมีความหมายเกี่ยวข้องกับความลับสัญชาตญาณและความรู้ภายใน เป็นไพ่ที่แสดงถึงพลังของการรับรู้ความเงียบสงบ และการฟังเสียงภายจิตใจของตนเอง ความหมายหลักของ The High Priestess สัญชาตญาณและความรู้ภายใน The High Priestess สื่อถึงการเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณและความรู้ที่มาจากภายใน แนะนำให้ฟังเสียงภายใน และเชื่อมั่นในตัวเอง ขณะนี้สิ่งความลับและสิ่งที่ซ่อนเร้น ฟอร์นะครับไพ่นี้มักบ่งบอกถึงความลับหรือเรื่องที่ยังไม่ได้เปิดเผย แนะนำว่าอาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อสมเพื่อให้ความจริงปรากฏ Um, The High Priestess ยังสื่อถึงพลังของความสงบและความนิ่งเอ่อเป็นช่วงเวลาที่ควรสงบจิตใจเพื่อหาทางออกหรือคำตอบจากภายตนเอง ปัญญาและความรู้เชิงลึกไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับความรู้ที่ลึกซึ้งและปัญญา มักจะสื่อถึงการเข้าถึงความรู้หรือปัญหาที่ไม่ได้มาจากการเรียนรู้ทางกายภาพ แต่จากการค้นหาภายใน ด้านบวก เป็นสัญลักษณ์ของของการฟังเสียงภายในความฉลาดทางอารมณ์และความรู้ลึกซึ้ง แนะนำให้พึ่งพาสัญชาตญาณและฟังเสียงในใจของตัวเอง ด้านลบ หากไพ่ปรากฏในด้านลบ อาจบ่งบอกถึงการปิดกั้นสัญชาตญาณ การละเลยความรู้สึกภายใน หรือการถูกหลอกลวง โดยการปกปิดความจริงโดยรวมไพ่ The High Priestess แสดงถึงความจำเป็นในการเชื่อมโยงกับความรู้ภายใน ฟังเสียงสัญชาตญาณ และไม่เร่งรีบที่จะค้นหาคำตอบที่มองเห็นชัดเจน แต่ให้ใช้ปัญญาภายในเพื่อค้นพบ
We believe harmony like summer rain.